สวัสดีครับในหาหน้าไปหลายวันถ้าแนะนําปืนเจียวบัสเตอร์นะครับหาให้เพื่อนบริษัทสมได้ตัวนี้พิเศษนะครับในกล่องก็จะมีนาร์ดิวภาษาจีนนอกจะไม่มีอะไรบางทีนก็ถามนะฮะก็ <S <S อนันนี้จะมีพิเศษให้มีกระเป๋าให้มันเลยครับของเของเขาเท่มากครับกระเป๋าใส่ได้พอดีเ,เป็นรุ่น M4 นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดอันนี้ก็กระเป๋าก็มีแม็กกาซีนให้ลังพึ่งนะฮะเค้ามีมาให้น่าจะเป็นก็บมือนะครับผมใส่ข้างหน้า นี่ค่อยเป็นลูกกระสุนเจียวนะฮะส่วนใหญ่เขาจะมีให้หมดเนาะปืนเจียวที่เพื่อนเล่นกันแ้่แต่จะสะสมมีสายชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมให้พร้อมนะครับผมก็ถือว่าเอาไปก็เล่นได้เลยนี่เป็นแบต3ามเซลนะครับสิบเอ็ดจุดอ่อหนึ่งโวสามสิบซีนะครับนะฮะก็ถือว่าแรงเหมือนกันฮะเดี๋ยวลองทดสอบดูเนาะผมชั่งน้ําหนักให้ดูก่อนนะครับเผื่อเพื่อจะดูว่าเออเหมาะสมที่เอาไปเล่นแต่มันเบาครับไม่หนักครับ เชืนี่มันเป็นแนวในร่อนอยู่นะครับเฟรมแล้วมีโลหะบางส่วนเองนะครับเขายังไม่ได้เป็นโลหะหมดนะฮะถ้าเป็นรุ่นโลหะหมดก็ยังไม่ได้เอามาแนะนําเพื่อนๆนะฮะโอเคนะฮะหนักเท่าไรครับผมมองไม่เห็นเจ็ดเจ็ดหนาเออนะฮะก็ถือว่าเบานะครับเล่นในสนามได้สบายมากนะฮะเล่นที่บ้านก็ได้สะสมงาน้มันอยู่ที่เราจะเล่นเนาะนี่ก็อนใหญ่มากปุ่มปุ่ดนะฮะสวยงามมากนี่ร่องลึกด้วยเนี่ยนี่ปรับได้นี่ครับ นี่คือล็อกนะฮะเดี๋ยวผมประกอบกันับบหมดกันมีล็อกได้สมจริงนะครับ mm hmm. เท่มากรุ่นนี้กระสุนเจียวแล้วก็ใส่ตรงนี้แกะฝาแหมเปิดน,นี้ได้เลยนะครับเราจะกอกตรงไหนก็ได้แล้วแต่รับนี่ก็แรงนะฮะเดี๋ยวแต่ผมว่ามันก็น่าน่าจะโอเคกว่าถ้าจะชอบนะฮะสีฟ้าก็ได้นะครับเอาเพื่อนๆไว้แล้วกันดี๋ยวเราเก็บไว้เป็นสีพิรุพิเศษ นะครับอ่านี่บนร,ระบบมีโหลดกระสุนหรือเปล่าส่วนมากมันเป็นไฟฟ้าเนาะเี็ยไปนะครับอ่าไม่โหลดด้วยอ่าไม่มีโหลดอ้าวไม่ว่ากันโอเคนะครับโอ้ไม่ใช่อะไรโทษทีผมลืมใส <c oughs> <c oughs> ่แบตแย่เกดแย่เกิดที่เลยไม่มีความเร็วเลยเรื่อยนาชื่อเลยเกิดง่ายแลเล่นสนามาแาเล่นแบบปุ๊บเลยผมก็ว่าทำไมไม่โหลด <c oughs> ลืมใส่แบตอให้เพื่อนๆแบบชมแบบไวๆนะฮะ นี่ก็เสี่อมเสื่ยมกลม,มนะแหมมีบอร์ดด้วยผมก็ว่าทำไมเสียงมันเงียบเห็นไหมฮะมันก็ผิดพลาดกันได้ไม่ว่ากันฮะนี่แล้วก็ใส่เข้าไปาง่ายเลยโอเคโหลดใหม่สไตล์เราแบบผิดพลาดบ่อยๆนะกันปิดกันเอาปลดมาก,ก่อน,นโอเคเข้าไปใหม่โอ้ลูกมันหายไปไหนหมดอ๋อ,อม,มีอยู่ มันต้องเอาข้แตะกันโอเคนะมีข้อด้วยนะครับทุกคื่องมันอ่านะมันว้าโลลมัดน้องโอ้โหอย่างนี้แหละของใหม่ๆก็มาแนะนำเพื่อกเนี่ยแต่นี่จะไม่มีศูนย์ให้นาหน้าหลังก็ไปใส่ดอทใส่เลตแล้วแต่นะครบสโคปนี่ก็ใส่ได้นะครับไฟฉายเลยโอเคนะครับเดี๋ยวมัดความแรงให้ดีกว่าเพื่อนก็มาตังนี้ได้เลยโอเคนะโอ้โหต้องหนะ้า like แ,แต่งยบ่อยๆก็ประมาณนี้บงประมาณนี ja, okay. ้นะครับ เดีย๋ยวก็ยิงผ่านโอ้ลูกมันตันเห็นไหมถ้าตันเราก็ออกมาก่อนอเห็นไหมลูกมันตันลูกมันตันตันได้นะลูกที่ลูกใหญ่แอนนโอ,โอ้มาแล้วเห็นไหมมันตันมันต้องเป็นงี้แหละเราต้องยิงทิ้งก่อนนะครับไปอย่าไปตกใจนะเราต้องรุ้การเล่นเรามีวิธีเนาะการเล่น นี่สองหนึ่งสี่มันสองกว่าแล้วหนึ่งสองสี่หนึ่งหกเจ็ดมันเป็นลูกใหญ่หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งหกสี่ถ้าเป็นลูกสีฟ้าที่แรงกว่าเยอะมีหนึ่งเจ็ดสามประมาณนี้โอเคนะครับเราก็ทําการยิงแบบสมูทนะฮะยิงแม่นๆไม่มีศูนย์นะฮะก็ยิงผ่านไปโอ้เห็นไหมโดนโอ้โหเห็นไหมความแม่นเราเนี่ยแรงเลยบานโอ้ไปแรงๆเลยเห็นไหมเห็เกียร์บั๊นี่นี่นี่โอเคลองปรับออโต้ด้วยฮะับถ้าออโต้นี่มันเห็นว่ามีมบอดด้วยนะฮะมันจะยิงแรงมาก โอ้โหผลเรื่องเลยเกือบหมดจะไปูเจียรมาโคตรแรงเลยโอ้โหโอ้โหต้องสาดตโอโต้นะครับเราเล่นในสนามไม่รอดแน่โด้สู้ต้องนั่นฮะนี่ล็อกละโอเคนะฮะก็สนใจไปสะสมได้นะครับผมก็เพื่อนก็หาไปสะสมก็แล้วกันนะโอเคนะครับผมน่าสะสมอีรุ่น M 4นะรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับโอเคนะครับพบกับคลิใหม่เรานำเสนอปูลเทียรวัตเตอร์นะครับ